าสนา อย่าทำตามพ่อแม่ เวลาคุณจะกราบไหว้เวลาคุณจะกราบไหว้ คุณกราบไหว้เพียงได้แค่สองคน นั่นคือนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกับพระเจ้าอัลลอฮ์ พ่อแม่ห้ามกราบไหว้ เพราะพ่อแม่คือมนุษย์ระดับชั้นเดียวกัน กราบไหว้ไม่ได้คนที่สูงส่งมีอยู่สองคน นั่นเป็นเพราะอะไรเพราะว่านบีขาดความรัก จึงสร้างเงื่อนไขให้คนทั้งโลกนี้มานับถือในตัวของเขา ทำครอบครัวคนอื่นพังหมด นี่คือสิ่งที่หนูเจอ ในสังคมของแขก หลังจากที่นบีอายุได้ยี่สิบห้าปี เขายอมแต่งงานกับเจ้านายตัวเองซึ่งเจ้านายตัวเองนี่แก่กว่าตัวเองสิบกว่าปี เพื่ออะไร เพราะว่าเขายากจนเขาก็อยากรวย และหลังจากที่ เป็นสามีของผู้หญิงที่รวยแล้ว เขารู้สึกว่าเขาก็ยังโดนกดอยู่เพราะว่าผู้หญิงรวยกว่าเขาเขาเป็นสามีแต่เขาจนกว่าผู้หญิงมันกลายเป็นว่าผู้หญิงอะเลี้ยงเขา พอมาอายุสี่สิบปีในระหว่างทำการค้าขายหนูจะบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยประเทศซาอุดิอาระเบียไม่ไม่ได้มีแค่เอ่อไม่มีศาสนาแต่มีชาวคริสต์อยู่มีศาสนายิวอยู่อยู่ตรงนั้น ด้วยอาชีพค้าขายทำให้คลุกคลีกับคน ที่ว่านับถือศาสนาคริสต์และศาสนายิวต้องเจอนักบวชคริสต์นักบวชยิว ต้องเจอพิธีกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการละหมาดของยิว เชื่อไหมคะว่าท่าละหมาดของคนมุสลิม เป็นท่าเดียวกันกับของคนยิวเลย ลองไปหาดูได้เลยว่าเหมือนกันเป๊ะก๊อปปี้มาเหมือนกันเป๊ะ และประวัติของอ่าอดัม อิบรอฮีม โนอาห์ก็คือเอามาเอามาก๊อปปี้มาหมดเลยแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นอ่าอย่างเช่นอับราฮัมก็เปลี่ยนเป็นอิบรอฮีมโนอาห์ก็เปลี่ยนเป็นนุ เยซูก็เปลี่ยนเป็นอีซา โมเสสก็เปลี่ยนเป็น มูซา คือลอกศาสดาของศาสนายิวเอามาเป็นของศาสนาตัวเองเป็นเป็นของศาสนาอิสลามลอกมาหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อ ตอนที่หนูเรียนโรงเรียนคริสต์หนูเคยเรียนโรงเรียนคริสต์ตอนอยู่ อ่ามหนึ่งมสองมสาม คุณครูบอกว่ารู้ไหมว่านบีมูฮัมหมัดเนี่ยลอกคัมภีร์ไบเบิลมา หนูก็ไม่เชื่อ ว่าลอกมา หนูก็เก็บไว้ในใจหนูก็เถียงครูกลับไปว่าไม่จริงนบีมูฮัมหมัดไม่มีทางลอกคัมภีร์แน่นอนจะไปลอกได้ยังไงเพราะว่า ซาอุมันเป็นประเทศของอาหรับ ส่วนพวกฝรั่งก็อยู่แถวยุโรปมันจะมาลอกกันได้ยังไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราย้อนประวัติศาสตร์กลับไปเราจะรู้เลยว่าประเทศซาอุดิอาระเบียไม่ได้มีแค่พวกอาหรับอยู่มีคนนับถือศาสนาคริสต์อยู่แล้วก็มีคนนับถือศาสนายิวอยู่ หนูเพิ่งจะมารู้ไม่กี่ปีนี้เอง หลังจากที่อายุได้สี่สิบปี ที่ฟังนักบวชยิวที่ฟังนักบวชคริสต์ที่ทำการค้าขายด้วยกันเขาก็เริ่มเก็บข้อมูล เริ่มเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอายุสี่สิบปีเวลาผ่านไปสิบห้าปีจนกระทั่งมาอายุสี่สิบปี พอมาอายุสี่สิบปีไปเข้าถ้ำ ถ้ำในภูเขา พอเข้าถ้ำเสร็จปุ๊บออกมาแล้วก็บอกกับ คนทั้งเผ่าที่อยู่ตรงนั้นว่าฉันคือศาสดาที่มาจากพระเจ้าพระเจ้ามาเจอฉันในถ้ำ พระเจ้าส่งมาลาอิกัตพระเจ้าส่งเทวดาลงมาลงมาหาฉันในถ้ำ แล้วก็บอกว่าฉันคือศาสดา แล้วก็ลอกประวัติของศาสดา ยิวมาหมดเลย แล้วก็สร้างเงื่อนไขให้กับตัวเอง ในรูปแบบใหม่ มีคนดูไหมคะ พออายุสี่สิบปี ก็มาบอกกับเมียตัวเองที่เมียอายุเกือบจะหกสิบแล้วว่าเนี่ยฉันฝันพระเจ้าบอกว่าให้ฉันไปเอาเมียเด็ก เมียเด็กคือใคร คือลูกของเพื่อน ก็เลยไปบอกเพื่อนว่าพระเจ้าบอกว่าให้ฉันมาเอาเมียเด็ก ก็เลยหลอกไป เด็กคนนั้นอายุหกขวบชื่ออาอิชะนั่นคือเมียคนที่สองของนบี